คำถามมันย่อเดี๋ยวกูเต้นะคำถามย่อเดี๋ยวกูเต้ไม่จ้านะเหรอไม่จ้าเราใช้อธิไลคำถามมาเจอนะมาอีปลาไปย้อนหนองไม่นะ ตูหมายเลขอีเลี้ยงนต่อเลยมาเหรอ
เออเลี้ยงนอต่อเลยอ๋อ
กูเคยตัวก็อ่านเหรอ
คำถามถามตรงหมายเลขอีนะหยอก กูอยู่ให้ลุมมาเหรอไอเจียเลขากาย ไทยโอลุมมงนะ ถามให้เตีย หากคุณสามารถย้อนเวลากลับไปบอกตัวคุณเองในอดีตได้ คุณจะบอกอะไรและเพราะอะไร อีกรอบที่นะ หากคุณสามารถย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองในอดีตได้คุณจะบอกอะไรและเพราะอะไร
ยอก็ มรู้สึกหาจอกั้งหลูนั่นนะเหรอแต่ ก็สังหาจือ หาติจังจือ
Thọ ở trong đầu cho có lo luôn nông do hay cho được của tôi khen của do hay tia ở cha của chú ở cổ rong vì hay tia của sai tia thọ ú của ở rong chỉ tao chầu lo chú ở cha ni nua của chính tao luôn nhớ đời nuaแต่กูก็อยู่ว่าcổ rong haกูlo luôn tê số mua lì nó sư thọ ở trong đầu.
คำถามถามตัวหมายเลขอ้อนะหยอถาม Vamhaistias หากคุณสามารถขอพรได้3ข้อคุณจะขออะไรและเพราะอะไรเนาะ
แล้วก็ถอผอนไปคอไลก็อย่าถอตั้งจือห้า
วีได้จริงนะ
วีจือนะ ถอไลไปคอ
ย่อยเตียกูถอนเตากูยิ่งสาถอนเตาหยาแต่ชี เนี่ยนอนหนึ่งว่าถูกกะหมอโควิดเก่าจั่วนะหยอเจกูสาถอก่อเป๊ไกอียอกูถอก่อเป๊มองจวนจีเจ้าเก๋นอกการยอชง ก่อเท่าตุกกะหมอเก่าจั่วหน่อยนอเกงอ้อยอมองกีชอบเลยยอกูเนี่ยกูสาถอก่อกูเนี่ยจวนจีเจ้าเก๋นอกการยอชงชอมอมอชอมองเข่งมีให้เตียกูเนี่ยยอตัวอยู่กูเสียตัวกูถอแม่แม่รอ เต็งเป๊ยอกูยอถอจอกูตัวเข่งถอก่อกูจนจีเจ้าเกว่าเม่งถอก่อกูชิมมอชิมงเข่งว่าชาวดาว
คำถามถามตัว ชายรงเก้าหมายเลขเป๊นะหยอถามมาเตียคุณมีความคิดเห็นอย่างไร กับความเท่าเทียมของผู้หญิงและผู้ชายในปัจจุบัน อีกรอบเถอะ คุณมีความคิด เห็นอย่างไรกับความเท่าเทียมของผู้หญิงและผู้ชายปัจจุบัน
ก็สังเลยจางอาตาเนหนัว จะเหมาฮะจะคือเย่ง หม้อความสื่ออีหยังนั่นน่ะสื่อหลัวอีหยัง นะ
Cú xã ta nên nó tuân thay lùa mua cái cảnh tới cứ xí lùa lợ ว่าลังหนูว่าลังจือหล่อตุ้นใส่หลัวยิ่งชื่อลัวเหลอต่างชื่อนึงยิ่งจิงจีเตาลัวตาตาวิหาตาหูอีจัวหยินเน่งเลจังหล่อตูจือเน่งยังยอตูเท่าจอหายอตูเตาเท่าจอไปจอปอน่ะไปจอเขาปู้อยู่ยอตูอชั้นงานไปตูก็เยอะแต่ชื่อเลจังหล่อไปตูก็เยอะยังยอตูเตาเท่าเขานัวยังจิงยออีเขาว่าจีเตาชื่อลัวแต่ชื่อนึงยังจียอเหลอคือตูจือเน่งอยู่ยอตูเตาเท่าหูอยู่รู้จัวหยินเน่งโอชันดาว
ก็ลีคำถามนะหยอ น้องก็ให้เตีย หากคุณสามารถเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพได้หนึ่งอย่าง คุณจะเปลี่ยนอะไรและเพราะอะไรเนาะ อีกรอบนะ หากคุณสามารถเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพได้อย่างหนึ่ง คุณจะเปลี่ยนอะไรและเพราะอะไรย่อ ก็สามารถเป่าไล่อีหยาแต่ก็นะหยอ กายภาพเนาะย่อร่างกายเหรอกะ เดี๋ยวก็รู้เจนะหยอก็ซาเปาอาจีตีดาจีนะนะ
โอเจ้าโจก็รอลุนง โดยกูตูเข่งกูเจงหาตา ยอหาตากูเป๋าอีเลงซื้อแต่ยอเป๋าจีเตา ขอคือกูสางก็เป้เปาขอคือกูสางก็กูเป๋า ห้ากูสางก็เป้ชูเล่งชูตูนชูกูเป๋าแต่เจอยอเป้มงเลยแต่กูเก๋ใจ ช่วยอย่าง มดเต้กออย่างมดเต้กออย่างคือ ลัวหรือหายเน่งใช้หาตาเป้มงอัวเตาจียอฮะอัวเตาจียงแต่อย่างกูเก๋ใจคือหนึ่งกูกูเลยแต่เป้มงอยู่จู่เตาเปา เอลัวหรือหายเน่งแล้วเลยใช้เตาเป้มงหัวเป้มงอยู่ลัวย่อหล่อเป้มงเลยมั่วเก๋หวังแม่งเจ้าจัวลัวหรือหายเน่งฮะเนอะ ว่าเจ้าดาวอ่ะ
พวกเจ้าคำถามมากูแปลจะเตาเลยมา กูจะสังหานะ
คำถามตูนชัย รงเก้าหมายเลขกับเป้นะหยอให้รู้มาให้เตีย หากคุณมีโอกาสได้นำเสนอวัฒนธรรมของชาวม้งคุณจะนำเสนออะไรและเพราะอะไร อีหลอดนะหากคุณมีโอกาสได้นำเสนอวัฒนธรรมของชาวม้ง คุณจะนำเสนออะไรและเพราะอะไร
ยอก็โมโอกาส โยเสนอไปจอวัฒนธรรมมงอีอย่าง ก็โยเสนอจังจือฮะโยจังจือเนาะเนี่ย
กู ใช่เลยค่ะไกด์รอบหยอกยอก็มัวชีเหอ ยอจังกาไปลี วัฒนธรรมมงอีหยางก็อยู่จังกาดาจีติดาจีนะนะ
Cú rong xia thiếu trao được có lo lù nung được cú tu khen do cú mua lú xí hở và cú yếu thua bé li mông cho cái chai cú yuan thua bé li mông cho cái ra kênh vì do bé chọn xài thia bé cho tu สมัยเนี่ยนอหรือจีชัวเป้าชัวเก้งเทียหรือจีชัวมัวเจ้าเก๋ หรือจีมัวหรือจีมัวความสนใจเราไปรีมองเอ นอรักเองกูเทลิสากอเป้ชัวเล่งชัวตูเป้าเตียเป้มง ลีเกใจว่าจักเองหนอหรือย่ออีหยาว่าเจ๋งเจ๋งแหงว่าเจ้าเตา
คำถามเดอตูนใส่รงเก้าหมายเลขเก่าหยอน้องไอเตีย ใครเป็นต้นแบบอย่างของการเป็นผู้หญิงสำหรับคุณและเพราะอะไร
แหล่งตือโอต้นแบบ กเหมา จกก็ วิยอจือ
โอชาตอนนี้รอรู้น้องอ๋อ เดี๋ยวกูรู้เน่งเนี่ยยอกูเนี่ยนะกูเนี่ยแค่จอไปจอหนูมัวชิลูกูเนี่ยว่าชัวจ๋าชัวยาเขาไปเฉ เทียชิตาลินเดอรอกูเนี่ยเฮากูป้อกูเยอจงลีกูเนี่ยไตเทียเยอจีเทียกูเนี่ยลูกกูจีชอบเลยลีอ ตูเกาจงหากูรู้เน่งเจยอกูเนี่ยซื้อโอชอนดาว
ลูคำถามตุนชัยจงเก้าหมายเลขเจ้าและในหยอดนอกไอเตีย คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำนิยาม ของคำว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ก็สาลิจานะหยอดแต่ขอให้เตียจอจินเน่งวัวหัวหน้านะอ่ะ
เดี๋ยวกูจูกีสังกูสังฮาตา บัวเถาอูปูอัวอย่าโอเจียตัดมัวตู้ก่อโตตู้ใจหมัวคือเนี่ยคือกูจะรู้จอตัวก็เหมาอวนนิ้วต่ออยู่โลจะรู้จอเนื้อสือจะรู้จอเนื้อคาเนื้อจอมิงนัวจะรู้จอเนื้อยู่เนื้อจอมิงนัวเดี๋ยวกูจูกีสังกูซาตาจีเน่งเนื้อยุ่มม่วงเกอีอย่างฮะ ก็ตัวก็หมอมา ว่าสือเนื้อจออนสือนื้อตูจีเน่และเนี่ยหอนื้อจูซาตลาซาหูซาจงอาซาจันเจงจอนื้อตูจือเน่อวนนื้อหมกคือว่าชาวดาว
คำถามเตอตุนชายลวงเก้าตัวเด่นเติมหมายเลขหยีเตานะยอน้อง Vamhaistias คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน
ก็หมกความคิดเลยจัง ต่างสนัวไปโลไทยตีหนัวเนาะนะฮะ
เออ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา แต่กูจะเกสังหอกูสังหาตาต่างชิงเงินแต่ไปรู้ได้เชยท้ายหน่อมาจื้อเต็งเหม่งว่าชี้จังชี้เจนเดี๋ยวไปถูกไทยเจ้าเดี๋ยวได้เชยท้ายหอนี่ยอีกขอว่าไปชี้จังชี้เจว่าเตาช่องเพลินนะหอขออ้อยอต่างชิงเงินเดี๋ยวไปรู้ได้เชยท้ายอ่ะจื้อจุเกอ่ะ 我那我好了，去摸这个网面好为哈达摸ตัวกังมอโควิด-19เนาะหอไอ้กูฮะเลยสังหาจะเป้อีไหมงฮะตาเขาก็เป้ชี้ลูชี้เช้าเจ้าชี้ลูอ่ะชี้เช้าชี้เจขอเนาะฮะเลยย่อยขอว่าเป้ที่เรียนชี้จุเกหวังแม่งนะว่าจนตาอ๋อ
คำถามเดอตุนชัย รงเก้าตัวเด่นเติมหมายเลขกับเปล่าเตานะน้อง Vamhaistias หากคุณได้รับตำแหน่งธิดาวัฒนธรรมม้งประจำปี 2564 คุณจะมีการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานวัฒนธรรมม้งอย่างไร
ยอก็ ไล่องเก่าโจ้ฮะเดี๋ยวไปโลวัฒนธรรมมงชงหนัวก็อยู่เชิญนักท่องเที่ยว ตัวใส่ไปเจอวัฒนธรรมมงเลยจัง
ว่าเจ้าได้ไม่รู้รู้น้องอ๋อ ได้กู อยากขอเชิญชวนอ๋อกูท้อให้แต่กูมั่วอ้อวิธียอวิธีที่อีกูอยู่เชิญชวนจอนเน่งยอดเยกูเลยยอคนใกล้ตัวนะฮะเลยยอเพื่อน เลยยอพ่องยือ ที่ยอตีกู อยากเที่ยจอต้นในกูชวนเล่นชวนตูที่กูเป้ากูอยู่เชิญชวนปัวกว่าต้นเที่ยวไปร่วมงานวัฒนธรรมเนาะวีเตียเจ้าเก๋เนาะยอเจ้ากีใครไปเลยมองเที่ยโชว์ไปเลยวัฒนธรรม อย่าที่อ้อยอกูอยู่เผยแพร่จอด Facebook เลยยอ Instagram ฮัชยอลอย YouTube กูยอใครไปเจ้าเก๋เอามอง จอหอ จอต้นแห่งหูไทยเต้แท้หรือ เต้ชอยตอเป้าอาจจะไปเจ้ากี่โยมองยองก้าบริจาอจังดอ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ พูดไม่คล่องแต่ความหมายดีอยู่
คำถามนะยอเดอตุนชัยจงเก้าหมายเลขก็ชี้ตาวนะยอ นอกไงเตีย จงนิยามคำว่าผู้หญิงม้ง จงนิยามคำว่าผู้หญิงม้งนิยามเราจะแล้วผู้ไอเตียแปลนะซึ่งละกา แปลนิยามแปลยาวๆเนอะแปลเน้นเดเนอะผู้หญิงม้ง แปลลิจาให้เน้นเด ย่อนิยามเลยมา
我ชาวก็เจ้าลุนอ ยอดดกุษา อีตุปนเหนียมงอยู่จู่เจ้าวันหนูยออีตุปนเหนียอยู่จู่เคยมียัวหูเจเจ้าวันหนู โอปันดาวเคยมียัวเจ้าหรือเต้ป้าไอเตียปนเหนียมงโอตาวจงก้าวอีหยาลีมาสัวดาวโอเจ้าดาว
แต่จอนแทงกันโจ้ไม่ไปสู้อีปลาแต่ไม่เชงเชงเลย